สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับไทยแล้วนะคะก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Toyota Camry ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งนะคะ เป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะ แล้วก็ลูกค้านะคะ ยังติดเป็นในส่วนของฟิล์มกรองแสงด้วยนะคะ ของแบรนด์คูไลท์เลือกเป็นในส่วนของตัวรุ่นท็อปของทางร้านเลย เป็นตัว HDC นะคะ มืดนอกสว่างในแล้วก็กันความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมผลงานการติดตั้งของเรากันเลยนะคะ ตามมาเลย ฟังก์ชันแรกนะคะ เป็นในส่วนของตัวสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยจากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะนี่ตำแหน่งตรงนี้เลยค่ะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลย สายไฟนะคะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเนียบๆแล้วก็เรียบร้อยแบบนี้เลย ส่วนที่ด้านหลังค่ะ สามารถสั่งปิดได้จากตำแหน่งสวิตช์ด้านหลังตัวนี้ได้เลย ยังมี safety ความปลอดภัยนะคะนี่เป็นระบบกันหนีบนะคะ ฝาท้ายก็เด้งกลับไปแบบนี้เลยค่ะถาลองปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ ของเราจะใช้เป็นระบบกรดูดนะคะ ก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลย ส่วนที่เปิดเดิมที่ด้านหลังค่ะ แค่กดนะคะ แล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลย เราไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ฟังก์ชันต่อไปเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ก็สามารถใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ กดแชร์ไปที่รูปฝาท้ายแบบนี้ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ และขาดไปไม่ได้เลยเป็นในส่วนตัวคลิกเซนเซนเซอร์ของเรานะคะแม่นยำมาก ๆ เลย จะสามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดนะคะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ TOYOTA Camry ค่ะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะนิฐานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ